คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน สำหรับคลิปนี้ไม่ใช่การแนะนำในการลงทุน เป็นเพียงแค่การนำเสนอข้อมูลเพียงเท่านั้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับเราในช่อง NFTreasury กันอีกแล้วนะครับ มาในครั้งนี้กับคลิป The Dark Forest โดยในคลิปนี้เราจะพูดถึง The Dark Forest กันเนาะว่า The Dark Forest เนี่ยคืออะไรแล้วเป็นอะไรทำอะไรได้บ้างเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ The Dark Forest ก็คือมินิเกมสำหรับ community นั่นแหละครับ เป็นเหมือนสถานที่จัดกิจกรรมของเกม และกิจกรรมที่เกิดขึ้นใน The Dark Forest นี้ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งเลยที่ให้กำเนิด Shadowcorn ก็ว่าได้นะครับ เพราะกิจกรรมที่จัด Shadowcorn ก็ถูกจัดขึ้นที่ The Dark Forest นี้นั่นเอง ต่อมาจะเป็นในส่วนของมินิเกมนะครับ มินิเกมจะเกิดขึ้นบนภายใน chain ของเกมนะครับผม ในกิจกรรมที่จัดขึ้นนั้น ก็อาจจะเป็นจากทางทีมงานเองที่จัดเนาะหรือจะเป็นในส่วนของ partner ที่เข้ามาร่วมจัดกับทีมงานนั่นเองนะครับ หรือแม้แต่จะเป็นพื้นที่สำหรับใช้ในส่วนของ NFT หรือ Asset ด้วยในอนาคตนะครับผม โดยกิจกรรมมินิเกมที่จัดไปแล้วนั้น ก็จะมีอยู่ในส่วนของการ Mint Shadowcorn เนาะด้วยเหรียญ Unim แล้วก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งครับก็คือ กิจกรรม Stake เพื่อรับเหรียญ Unim นั่นเองเนาะต่อมาครับก็จะเป็นกิจกรรมของการ Mint Shadowcorn กิจกรรมที่ Mint Shadowcorn นะครับ ก็จะมีเพียงแค่ 3,000 ตัวเท่านั้น หากครบจำนวนแล้วก็จะมิ้นต่อไม่ได้การ mint เนี้ยการ mint Shadowcorn นะครับ ก็จะถูกแบ่งออกเป็นอีก 3 ระดับด้วยกัน ก็จะมี Basic Summon ที่จะใช้ 5,000 Unim แล้วจะมีโอกาส drop Shadowcorn เพียง 10% อีก 90% เป็น Loot Box นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Rare Summon เนาะใช้ 21,000 Unim 50% เป็น Shadowcorn อีก 50% เป็น Loot Box นั่นเองนะครับ และสุดท้ายจะเป็น Mystic Summon เนาะจะใช้เป็น 34,000 Unim และจะได้ Shadowcorn 100% เลย ซึ่งคิดราคานะปัจจุบันเหรียญ Unim ตอนนี้นะครับ ตอนที่เรากำลังอัดคลิปกันอยู่ตอนนี้ ราคาอยู่ที่ 0.0982 เหรียญดอลลาร์นั่นเองนะครับ แสดงว่าถ้าจะเอา Shadowcorn ชัวร์ๆ 100% เลย จะใช้เงินอยู่ประมาณ 3,338.8 เหรียญดอลลาร์นั่นเองนะครับ ก็หากตีเป็นเงินไทยก็ประมาณแสนกว่าบาทนะครับผม ปัจจุบันตัว Shadowcorn นะครับ ก็มิ้นครบ 3,000 ตัวแล้ว ก็รอกิจกรรมครั้งต่อไปนะครับ ในส่วนตรงนี้ ส่วน loot box ที่ได้มานั้นทีมงานบอกว่าเดี๋ยวจะประกาศว่าในกล่องนั้นจะเป็นอะไร ข้อมูลที่ได้มาคร่าวๆนะครับ ก็จะมีอยู่ 4 ระดับด้วยกัน ซึ่งภายในกล่องก็จะเป็น Material ประกอบการ craft หรือ Booster ซึ่งระดับของกล่องที่สูงขึ้นนั้นก็จะได้จำนวนที่มากขึ้นเช่นกัน ต่อมาจะเป็นกิจกรรม Stake เพื่อรับเหรียญ Unim นะครับ ในกิจกรรมนี้ระดับของ Shadowcorn ก็จะมีผลต่อการ earn เช่นกัน ซึ่งแบ่งออกเป็นได้ 3 ระดับดังนี้ครับผม Common Shadowcorn จะได้โบนัสบวก 1 เหรียญ Unim นะครับ และ Shadowcorn จะได้โบนัสบวก 3 เหรียญ Unim และ Mystic Shadowcorn จะได้โบนัสบวก 10 Unim นะครับผม สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นสรุปท้ายคลิปนะครับ สรุปได้ว่าตัว The Dark Forest เนี่ยก็เป็นที่ที่เอาไว้จัดกิจกรรมต่างๆเนาะเพื่อที่จะไม่ได้ไปรบกวนในตัวเซิร์ฟเวอร์เกมนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นมินิเกมในช่วงที่เกมรอคอนเทนต์ใหม่ก่อนเกมเปิดนั่นเอง ก็จะมองได้ว่าตัว The Dark Forest เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่จัดกิจกรรมต่างๆเนาะเพื่อที่จะไม่ได้ไปรบกวนในส่วนของด้านตัวเกม หรือทั้งในด้านข้อมูลการประมวลผลต่างๆนะครับอย่างที่ทีมงานบอกในตอนกิจกรรม Staking เนาะว่าเพื่อเป็นมินิเกมก่อนเกมเปิดตัวจากตรงนี้ก็เห็นได้เหมือนกันนะครับว่าในระยะที่เกมรอคอนเทนต์ใหม่เนี่ยอย่างตัว Jousting ไป Racing ก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ก็ประมาณ 1 ไตรมาสเลย ประมาณ 3 เดือนกว่าๆเนาะซึ่งถ้าระหว่างนั้นก็จะมีการกิจกรรมอย่างอื่นเกิดขึ้น ก็แสดงให้เห็นว่าไอตัวเกมเนี่ยก็ยังมีการพัฒนาต่อไปอยู่เรื่อยๆนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิป The Dark Forest เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกท่าน หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปของเรากันมาจนถึงตอนนี้ ถ้าท่านชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของเราและฝากติดตามเพจ Twitter ของเราด้วยนะครับ ทาง NFTreasury ได้ที่ใต้ description นี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ